สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านเหมาแปลง 900,000 บาทนะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ ขนาด 3 ไร่ 24 ตารางวานะคะ ราคา 900,000 บาท ราคานี้เหมายกแปลงนะคะ ที่ดินสวยๆค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนทำการเกษตรนะคะ อยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บนพื้นที่แปลงนี้นะคะ แบ่งเป็นสวนมะม่วง 60 ต้นนะคะ มีกล้วยน้ำว้า 60 ต้น มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดินค่ะ ลงต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน 900,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายเงินสดนะคะ ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายออกให้ด้วยค่ะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับการทำบ้านสวนการอยู่อาศัยทำการเกษตร หรือว่าจะไปต่อยอดจัดสรรแบ่งล็อกนะคะ ทุกท่านสามารถทำกำไรกันได้งามๆเลยทีเดียว อยู่ห่างจากพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ 7 กิโลเมตรค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ หน้าแปลงมีรถเมล์วิ่งผ่าน ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางบัวทอง 110 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถชมพิกัดของแปลงใต้คลิปได้ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านของ JK โนเพียงแนะนำให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกับ JK โนได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ